เอาเลยเหรอ
ได้เอาเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมปิยพงษ์บุญส่งในอำเภอไชยวาน ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สจพ.อำเภอไชยวานก็เรียนว่า อำเภอไชยวานเนี่ยได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมานะครับเพื่อจะให้เราได้ ขจัดความยากจน ในพื้นที่โดยมีเป้าหมาย จำนวน184ครัวเรือน นะครับเราก็ได้มีกระบวนการนะครับที่ตั้ง ทีมปฏิบัติการประจำตำบล นะครับแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงนะครับเพื่อจะไป ลงไป พูดคุยนะครับสร้างการ รับรู้ให้กับชุมชนและครัวเรือนนั้นรวมทั้งร่วมกันสร้างแผนครัวเรือนนะครับให้กับ ครัวเรือนเป้าหมายนั้นเพื่อจะดำเนินการ แก้ไขปัญหาแล้วก็ขจัดความยากจนอย่างยั่งยืนนะครับ ในพื้นที่อำเภอไชยวานก็มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะนะครับในด้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ ก็มีการสร้างบ้านให้กับผู้ที่มีความยากจนนะครับแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่อาศัยโดยเฉพาะบ้านของนายประดิษฐ์นะครับในหมู่ที่8ตำบลโพนสูงนะครับเราก็ได้ใช้ ช่างจิตอาสา แต่ละตำบลหมุนเวียนกันมาช่วยนะครับแล้วก็ได้รับ เงินนะครับจาก เหล่ากาชาดจังหวัดนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นค่าวัสดุ นะครับในการดำเนินการนะครับตอนนี้ก็ เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะครับก็เป็นลักษณะการรวมน้ำใจนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน ที่ มีปัญหา ในเรื่องด้านรายได้นะครับ ผมก็ถือว่าเดือนสิงหาคม ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ทุกคนจะต้องยึดเอาวาระอำเภอไชยวานในเรื่องการขจัดความยากจนไปดำเนินการนะครับนี่ก็ได้แจ้งให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ ยึดเอา วาระของอำเภอไชยวานประจำเดือนสิงหาคมนี้เป็นเรื่องการขจัดความยากจนโดยเฉพาะการ ส่งเสริมอาชีพนะครับสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย บัญชีเป้าหมาย TPMAP แล้วก็ไทย QM นะครับในส่วนนี้ก็มี การฝึกอบรม ส่งเสริมอาชีพนะครับเรื่องแปรรูปอาหารเรื่องท่านประมงก็ไปแจกพันธุ์ปลานะครับแล้วก็ไปดูแลเรื่องปศุสัตว์นะครับทาง เกษตรก็มีการฝึกอบรมเรื่องการลดต้นทุนการผลิตในการทำนานะครับในส่วนของท่านมนาการก็มีการส่งเสริม กลุ่มอาชีพเรื่องทอผ้าผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะยกระดับนะครับในเรื่อง โอท็อปสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ของอำเภอไชยวานโดยเฉพาะผ้าทอมือนะครับให้ เป็นแบรนด์เป็นสัญลักษณ์ประจำอำเภอไชยวานนะครับแล้วก็มีการออกรูปแบบผลิตภัณฑ์ออก ตราสัญลักษณ์นะครับให้ดูสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องด้านสุขภาพนะครับซึ่งทางเจ้าภาพหลักก็จะเป็นท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับในส่วนนี้ เราก็ได้พูดคุยกับทางรปสต.กับอสม.นะครับก็มีจัด ทีม3หมอเข้าไปพบกลุ่มเป้าหมาย ทั้งหมดในพื้นที่นะครับก็ทราบการรายงานเบื้องต้นว่าเราได้ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าทุกคนนะครับที่มีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ย ได้อยู่ในระบบสวัสดิการ นะครับที่ทางรัฐได้ดูแลแล้วไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ ในบัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรคนะครับหรือว่าบัตรสวัสดิการอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ทางรพต.เนี่ยก็ได้ จัดทำบัญชีเหล่านี้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพื่อจะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาแล้วก็ได้พบหมอตามระยะเวลาก็จะต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้หายขาดหรือมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปนะครับอีกส่วนก็เป็นปัญหาอื่นนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยลงทะเบียนไว้ส่วนนี้ก็จำนวนมากพอสมควรนะครับในส่วนของไทย QM เนี่ยปัญหาอื่นก็มีจำนวนมากโดยเฉพาะปัญหาเรื่องประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับ อันนี้ก็ทางอำเภอก็ได้คุยกับทางสำนักทะเบียนอำเภอแล้วก็ทางสำนักทะเบียนกลางของกรมการปกครองนะครับก็มีนโยบายที่จะออก บ้านเลขที่ชั่วคราวนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อจะได้นำ บ้านเลขที่เหล่านี้ไปขอไฟฟ้านะครับกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอไชยวาน นี่ก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งผมก็ทราบว่ามีจำนวน เกือบ20 กลุ่มนะครับ200 กว่ารายนะครับที่รวมตัวกันมาขอบ้านเลขที่ชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่า มา ไม่สามารถ ขอไฟฟ้าได้เนื่องจากขาดบ้านเลขที่อันนี้ทางสำนักทะเบียนอำเภอก็ได้ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ติดตามท่าน ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอไชยวานนะครับได้ สนับสนุนนะครับก็ทราบว่า ส่วนหนึ่งก็จัดบัญชี เพื่อจะ ทำแผนงานโครงการนะครับในการขยายเขตอีกส่วนหนึ่งก็สามารถนำ หม้อมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปติดตั้งได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับ ก็ต้องเรียนว่าการขจัดความยากจนในอำเภอไชยวานเนี่ย ทุกส่วนราชการได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะทางฝ่ายเลขาเนี่ยได้เน้นย้ำ นะครับให้ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยได้ออกไปพบปะ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พูดคุยกับครัวเรือนเป้าหมายเหล่านี้นะครับเราก็ได้สร้างเสริมกำลังใจให้กับครัวเรือนเป้าหมายเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ สร้างความคิดใหม่ในการพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆให้กับครัวเรือนเป้าหมายเนี่ย ได้ ดำเนินชีวิตได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำ เพิ่มอะไร ตัดยังไงล่ะตัดให้สั้นๆหน่อยนะ
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
เราก็ไปเรื่อยของเราแล้วก็ตัด
ค่อยไปตัดได้
เดี๋ยวตัดแล้วก็
เพิ่มอะไรอีก
ให้ส่งให้นายดูอีกที
นายครับขออนุญาตคืออยากให้เน้นตรงที่เราไปช่วยบ้านนายประดิษฐ์ผมลืมเขียนชื่อให้นายประดิษฐ์รัตนจันทร์เพราะว่ามันเป็นการช่วยในเรื่อง ที่อยู่อาศัยนะครับ